แล้วถามว่าคนที่นำไปใช้ได้อะไรกับสาริกาบ้าง เสน่ห์ไงครับ การพูดเนี่ยฮะ ถ้าเพื่อนคนไหนเข้าใจว่าพลังแห่งการพูดนั้นเนี่ย มันสามารถ ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อนจะเข้าใจดีว่าพุทธคุณเนี่ยมันโคตรสำคัญเลย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ แต่ว่า เราจะนำสิ่งไหนไปใช้ทั้งที เราจึงจำเป็นต้องรู้ก่อนว่า มันเป็นอะไรยังไง มาฟังกันครับ ประวัติสาริกาหลวงพ่อน่วมเนี่ยนะครับหลวงพ่อน่วมเนี่ยวัดหลวงครูเนี่ยท่านจะอยู่ที่ตำบลนาเลียงอำเภอพลีขันนะครับพรหมคีรีขันพรหมคีรีนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยต้นตำรับของเขาเนี่ยต้นตำรับวิชาของหลวงพ่อน่วมเนี่ยจะเป็นต้นตำรับวิชาของวัดเขาอ้อครับวัดเขาอ้อเนี่ยเขาสืบสานวิชามาหลายแขนง นะครับแต่แขนงหนึ่งที่สืบทอดได้ยากที่สุดคือสายเสน่ห์ด้านวาจาครับ ก็คือสาริกาเนี่ยนะครับหาสืบทอดยากที่สุดเพราะว่า ทางสายสาริกาเนี่ยมันจะใช้มากกว่าความเขาเรียกมากกว่าพลังจิตครับ ถ้าเกิดเป็นสายคงกระพันแคล้วคลาดเนี่ยเขาใช้พลังจิตก็พอใช่ไหมฮะแต่สายสาริกาเขาต้องใช้สติ มาก ซึ่งสายสติเนี่ยมันจะอยู่กับครูบาอาจารย์ที่อยู่วิปัสสนากรรมฐานและหลวงพ่อน่วมเนี่ยอยู่สายวิปัสสนากรรมฐานที่แรงกล้ามากแถมยังมีพลังจิตสูงมากจึงได้สามารถเรียนวิชานี้ได้ สาริกาเนี่ยไม่ใช่ว่าใครหน้าไหนจะไปปลุกเสกได้นะครับถ้าพลาดไปเนี่ยย้อนสอนกลายเป็นบ้า นึกออกไหมฮะกลายเป็นบ้านะเขาถึงไม่ค่อยมีใครอยากจะปลุกเสกกันครูบาอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยในประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากปลุกเสกหรอกครับลองไปนับดูได้มีเพียงนิดเดียว 1% 2% ที่จะกล้าปลุกเสกสายนี้ แถมเป็นวัดเขาอ้อด้วย นะครับหลวงพ่อน่วมเนี่ยได้รับวิชานี้นะครับมาจาก ลุงสวัสดิ์โมราศิลป์ลุงสวัสดิ์โมราศิลป์เนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์พี่ศิษย์น้องกับขุนพันราชคณะเดช แล้วก็สืบสานวิชาไปนะครับโดยที่หลวงพ่อเนี่ยเรียนอยู่ประมาณ4ปี 3-4 ปีนะครับ 3-4 ปีถึงจะกล้าปลุกเสกนะครับ นึกออกไหมฮะใช้คำนี้เลยนะครับ 3-4 ปีถึงจะกล้าปลุกเสก หลวงพ่อสตาร์ทการสร้างการปลุกเสกขอบคุณสำหรับหัวใจครับ ในปี 17 โดยหลวงพ่อเนี่ยท่านจะเลือกก่อนนะครับเป็นกำลังวันว่าวันไหนเป็นวันที่สามารถปลุกเสกสาริกาได้ แล้ววันนั้นต้องมีแสงจันทร์กระจ่างเพราะสายเสน่ห์เนี่ยผมสังเกตดูหลายครั้งนะครับสายเสน่ห์เนี่ยจำเป็นต้องใช้วันที่พระจันทร์เต็มดวง นะครับหลวงพ่อเนี่ยจะนำสาริกาที่เตรียมเอาไว้ครั้ง7ตัวเนี่ยไปอาบแสงจันทราก่อนครับ ไปอาบแสงจันทร์ก่อนครับพออาบแสงจันทร์แล้วเนี่ยท่านจึงนำสาริกาเนี่ยใส่ไว้ในปาก เดินลงไปในน้ำ ท่านปลูกเสกอยู่ในน้ำเนี่ยครับหมายถึงว่าดำลงไปเลยนะครับหายไปจากลูกศิษย์ลูกหาเลยฮะอยู่ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อย โดยใช้พระคาถาบทแรกนะครับเป็นพระคาถาหัวใจพระอานนท์ เป็นพระคาถาบทแรกเท่ากับว่าสาริกาหลวงพ่อน่วมเนี่ยเป็นสายเทพแล้วเป็นสายเทพเทวดาแล้วจะไม่ใช่สายผีสางแล้วจะไม่ใช่แล้วนะครับท่านปลุกเสกครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยท่านจึงคายสาริกาออกมาจากปากของท่าน สาริกาตัวไหนก็แล้วแต่นะครับที่มันซาบมันซึมซับพลังงานได้มากพอก็จะสามารถแหวกว่ายขึ้นไปได้โดยที่ตัวของเขาเนี่ยไม่ชำรุดไม่เสียหาย ไม่ชำรุดไม่เสียหาย อย่าลืมนะครับสิ่งที่นำมาสร้างสาริกาเนี่ย คือดิน และว่าน คือดินและว่านโดนน้ำไม่ได้ครับ โดนน้ำช่วงแรกเนี่ยระเหยหมดครับ ท่านจึงใส่ไว้ในปากไงตอนแรกเพราะว่ามันยังไม่ได้ผ่านการปลุกเสก พอท่านคายสาริกามาแล้วเนี่ยตัวไหนก็แล้วแต่ที่ไม่ระเหยไปกับน้ำสามารถแหวกว่ายขึ้นไปถึงผิวน้ำได้ถือว่ามีพุทธคุณมากพอที่จะนำไปใช้งานครับ นี่คือการปลุกเสกสาริกาหลวงพ่อน่วมครับแล้วเมื่อมีใครก็แล้วแต่ที่นำไปใช้ มันจะมีพุทธคุณสูงมากๆทางสายวาจาจริงๆ คุณเจ๋งขอบคุณครับ มันจะมีพุทธคุณทางสายวาจามากนะครับ เสน่หาของเรามันจะเพิ่มพูนมากขึ้น และยุคสมัยนั้นเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้เนี่ยมักจะเป็นหน่วยข้าราชการ คนที่อยู่ในข้าราชการต่างๆก็จะใช้กัน เพื่อที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ได้ เพราะว่าถ้าเขาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เนี่ย เขาก็จะสามารถมีอำนาจมีบารมี อะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับมันก็เปรียบเสมือนว่าเขาจะได้เงินทองเพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นกัน สมัยก่อนข้าราชการใช้ นะครับแต่ยุคสมัยนี้พี่ว่าเฉพาะข้าราชการหรือเปล่าไม่ใช่แล้วนะครับ ยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยแห่งการพูดจา เจรจาต่อรอง นึกออกไหมฮะมันเหมาะกับยุคนี้มากครับสาริกา มันเหมาะกับยุคนี้มากสาริกาหลวงพ่อน่วมวัดหลวงครูครับพอจะเห็นคุณค่าหรือยังที่หนึ่ง ในแดนใต้